ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรามีโอกาสได้ต้อนรับ สองท่านมาจากไหนนะครับเนี่ย
เขาฉกรรจ์ค่ะ จังหวัดสระแก้ว
โอ้เขาฉกรรจ์แล้วที่นั่นเป็นชื่อสวนหรือเป็นชื่ออะไรครับ เป็นสวน
เป็นบ้านอยู่ธรรมดา
เลอ วันนี้มาสองท่านนี่คุณพี่ชื่ออะไรนี่
ชื่อนิดค่ะ
ชื่อนิดคนนี้
ตุ๋ย
คุณตุ๋ยคุณนิดอยู่สระแก้วอยู่เขาฉกรรจ์เขาว่าติดกับเขาเลยเหรอบ้านน่ะ
ติดเขาเลยค่ะ
มีลิงไหมแถวนั้น
โอ้โหสุดยอดเลย
เยอะเลยค่ะ
ลิงอะนะ
น้อยน้อยน้อยๆกับไอ้ลพบุรีอะพอๆกันเนี่ย
เลอ แล้วไม่ต้องเลี้ยงมันเหรอ
ปล่อยธรรมชาติหากิน
โอ้มีคนเอาอาหารผลไม้ไปให้
อยู่ในวัด อยู่ในวัดลิงอยู่ในวัด
อ๋อคุณนิดคุณตุ๋ยนะแล้วมีที่เยอะไหมครับแถวนั้นบอกได้ไหมนี่ถามซอกแซกหน่อยบอกได้ไหมมี 3,000 ไร่
อ๋อไม่ได้เอามี นิดเดียว
นะ
มีอยู่80 ไร่
80 ไร่ แล้วไร่หนึ่งแถวนั้นมันเป็นโฉนดหรือบ้าง
เป็นโฉนดค่ะ 800,000
ถึงล้านหนึ่งประมาณ
มาล้านติดเขายาวเลย บ้าน เลี้ยงหมูแบบอยู่กับบ้านไม่ได้ทำอ๋อ
เลี้ยงหมู ทำเกษตร ทำเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่
อ๋อ
มีอาชีพเสริมก็รับเหมาก่อสร้าง มีหลายอย่าง
มีลำไย
มีมะยงชิด
มีลำไยอยู่20 ไร่
อันนี้ผู้ใหญ่เขาไป
แล้วก็เป็นมะยงชิด
มีบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
10 กว่าไร่
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
เลี้ยงหลายอย่าง อย่าง
หลายอย่าง
แล้ว อ่ะอันนี้คือเนี่ยคุยเรื่องอะไรไปแล้วนะทีนี้มาเจาะใจหน่อยทำไมมาซื้อของแบบนี้อันนี้คือลองว่าที่คุณตุ๋ยเหรอ
ชอบครับ
ชอบ นี่สำคัญที่สุดคือบอกว่าชอบแค่นั้นก็จบเลยอันนี้ได้อะไรไปไผ่เปรงกับอันนี้ยักษ์ราชธานีแล้วรู้จักอย่างนี้มาจากไหนเนี่ย
ก็ดูตามไอ้ YouTube ดูตามเฟซอะไรเนี่ย
อ๋อดู YouTube ดูเฟซมาแล้วนี่เดินทางมาเลย
ครับ
ค่ะ
โอ้โห
ตรงมาเลย
โดยตรงมาเลยแม่ดีใจนะเนี่ยดีใจมากๆเลยขอบพระคุณมากที่มาอย่างนี้
เลยมาเจอผู้รู้จริงด้วย
และ แล้วนี่เขาจองอันนี้ไว้ด้วยนะเดี๋ยวพูดเลยเดี๋ยวเขาลืมเดี๋ยวเราเนี่ยจะลืมเขาจองอะไรไว้นะ
เลยดีใจเลย
ตะเข้ขบฟัน
จระเข้ขบฟันทำไมถึงอยากได้อย่างนั้นเพราะอะไร
เห็นมันแปลกดิ
งั้นแปลกดีถ้าอย่างนั้นเราต้องหาของแปลกๆมาขายลุงตุ๋ยดีกว่า
ไม่ ไม่เคยเห็น
แล้วมันอยู่ชั่วลูกชั่วหลานไง
อ๋อนี่แล้วลูกๆเต้าๆสนใจแบบนี้ไหมหรือไม่ค่อยมีค่อย
อายุมันยาว
มัน
สนใจ
มีลูกคนเดียว
มันสมัยใหม่อะ เด็กสมัยใหม่ไม่ค่อยชอบ
สมัยใหม่เขาก็ต้องไปทาง
เขาไม่ตากแดด
เขาไม่ตากแดดนะ
เขาไม่ชอบแดด
แต่ยังไงเราก็มาปลูกชั่วลูกชั่วหลานนี่คือของชอบของแปลกนะอ้าวก็ขอบพระคุณลุงตุ๋ยกับคุณ นิดนะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ